สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูวรกานต์ รัตนวงศ์อีกแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะยังไม่เคยคุ้นเคยกับชื่อคุณครูนะคะ วิชาการงานอาชีพในเทอมนี้นะคะ เราจะมาพบกับคุณครูเองค่ะ ส่วนเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือชื่อเรื่องประเภทของธุรกิจที่แบ่งตามการดำเนินงานและรูปแบบการประกอบการตามกฎหมายนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหาในบทนี้นะคะ เราต้องรู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในข้อแรกนะคะ คือ หนึ่ง อธิบายธุรกิจที่แบ่งตามกิจกรรมการดำเนินงาน และการประกอบการตามกฎหมายนะคะ สอง เขียนแผนภาพความคิดสรุปและจำแนกธุรกิจในท้องถิ่นตามประเภทของธุรกิจนะคะ สาม ค่ะ เห็นความสำคัญของธุรกิจที่แบ่งตามกิจกรรมการดำเนินงาน และตามรูปแบบการประกอบการตามกฎหมายนะคะ ธุรกิจเนี่ยมีหลายประเภทนะคะ อย่างแรกที่จะแบ่งได้คือธุรกิจที่แบ่งตามกิจกรรมการดำเนินงานนะคะ ธุรกิจนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆดังนี้ค่ะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะจะเป็นธุรกิจการผลิตค่ะ ธุรกิจการผลิตเนี่ยจะมีธุรกิจการเกษตรนะคะ การเกษตรจะมีอะไรบ้าง จะมีการทำนาค่ะ ทำสวน ทำไร่ ทำการประมง การเลี้ยงสัตว์ และการป่าไม้นะคะ ธุรกิจเหมืองแร่ค่ะ ธุรกิจเหมืองแร่ก็จะเป็นหนึ่งในธุรกิจของการผลิตเหมือนกันนะคะ เหมืองแร่จะมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับที่ต้องขุดเจาะอะค่ะ ขุดเจาะทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ดีบุกนะคะ น้ำมัน ถ่านหิน เป็นต้นค่ะ ต่อไปเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมนะคะ ธุรกิจอุตสาหกรรมก็จะมีเป็นพวกโรงงานค่ะ โรงงานที่ผลิตสินค้าที่ได้จำนวนมากๆเนี่ย และ และต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากในการผลิตนะคะ เช่น งานเอ่อ งานประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาตินะคะ การแปรรูปอาหารในท้องถิ่น แล้วก็การผลิตสิ่งทอนะคะ ต่อไปเป็นธุรกิจก่อสร้างค่ะ ธุรกิจก่อสร้างเนี่ยเป็นธุรกิจที่นำวัสดุต่างๆ เช่น ดิน หิน ปูน ทรายนะคะ มาก่อสร้างอาคารที่อยู่อาศัย ถนน สะพาน เขื่อนนะคะ ต่อ เอ่อ กลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่มแรกเมื่อกี้จะเป็นธุรกิจการผลิตนะคะ กลุ่มต่อไปจะเป็นธุรกิจการพาณิชย์ค่ะ ธุรกิจประเภทนี้เนี่ยจะเปรียบได้เหมือนพ่อค้าคนกลางนะคะ ที่นำสินค้าจากผู้ผลิตมาจำหน่ายต่อให้กับผู้บริโภคกลุ่มต่างๆ ได้แก่ธุรกิจค้าส่งนะคะ เช่นห้างสรรพสินค้า ธุรกิจค้าปลีกเนี่ยก็ได้แก่ร้านสะดวกซื้อร้านขายของชำนะคะ ค้าส่งจะมีห้างอะไรบ้างก็จะมีอย่างเช่นแมคโคร โลตัส บิ๊กซี อะไรจำพวกนี้ค่ะ ส่วนค้าปลีกก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น หรือร้านโชห่วยต่างๆนะคะ กลุ่มที่สามค่ะ คือธุรกิจการให้บริการ ธุรกิจการให้บริการมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีธุรกิจที่ให้บริการด้านการเงินค่ะ เช่น สถาบันทางการเงินและธนาคารต่างๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นธุรกิจที่อำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตนะคะ ธุรกิจนี้เนี่ยก็จะเป็นก็จะอยู่ในจำพวกธุรกิจการให้บริการเหมือนกันนะคะ ให้บริการยังไง เช่น พวกบริการขนส่งมวลชนนะคะ รถไฟฟ้า หรือว่าการสื่อสารนะคะ โทรศัพท์ ร้านเสริมสวย ร้านซักรีดนะคะ สถานเสริมความงาม สถานบันเทิงนะคะ จำพวกนี้จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการให้บริการเราทั้งสิ้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นธุรกิจที่แบ่งออกตามรูปแบบของการประกอบการตามกฎหมายนะคะ ธุรกิจประเภทนี้เนี่ยจะแบ่งออกได้ห้าประเภทนะคะ มากกว่าธุรกิจประเภทที่แล้วนะคะ ประเภทที่แล้วจะแบ่งออกได้สามนะคะ ธุรกิจประเภทนี้จะแบ่งออกได้ห้าประเภทดังนี้ค่ะ มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะก็คือ กิจการเจ้าของคนเดียวค่ะ กิจการเจ้าของคนเดียวคืออะไรนะคะ กิจการเจ้าของคนเดียวเป็นธุรกิจขนาดเล็กค่ะ ที่ดำเนินการและบริหารงานเพียงคนเดียวนะคะ มีลูกจ้างไม่กี่คนค่ะ ข้อดีเนี่ยคือจะใช้เงินน้อยนะคะ หาทำเลที่ตั้งได้ง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยากเมื่อเราล้มเลิกกิจการหรือว่าเลิกทำไปนะคะ กำไรที่ได้เนี่ยจะเป็นเจ้าของจะเป็นของเจ้าของกิจการเพียงผู้เดียวนะคะ แต่มีข้อเสียคือเจ้าของกิจการต้องรับผิดชอบหนี้สินเพียงผู้เดียวค่ะ การขยายกิจการเนี่ยจะทำได้ยากนะคะ เพราะว่าเรามีเงินทุนจำกัดและธุรกิจเป็นธุรกิจที่ไม่มั่นคงนะคะ สองนะคะจะคือห้างหุ้นส่วนจำกัดค่ะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยเป็นธุรกิจซึ่งต้องมีบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะ ร่วมกันลงทุนและเป็นเจ้าของโดยมีวัตถุประสงค์จะแบ่งกำไรร่วมกันนะคะ และมีการตกลงกันด้วยวาจาหรือลายลักษณ์อักษร การก่อตั้งเนี่ยทำได้ง่ายมากนะคะ มีความมั่นคงทางการเงิน มีประสิทธิภาพ และมีความเสี่ยงในการขาดทุนน้อยลงกว่ากิจการเจ้าของคนเดียวนะคะ แต่มีข้อเสียคือการดำเนินกิจการการดำเนินกิจการต่างๆเนี่ยเป็นไปอย่างล่าช้านะคะ อาจเกิดความขัดแย้งระหว่างผู้ระหว่างผู้ที่เป็นหุ้นส่วนกันนะคะ เพราะว่าธุรกิจประเภทนี้เนี่ยจะต้องดำเนินการสองบุคสองคนขึ้นไปนะคะ ก็เลยจะทำให้มีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะคะ และเราต้องรับผิดชอบในหนี้สินนะคะ แบบไม่จำกัดจำนวนเลยค่ะ ห้างหุ้นส่วนเนี่ยแบ่งได้เป็นสองประเภทนะคะ ได้แก่ห้างหุ้นส่วนสามัญและห้างหุ้นส่วนจำกัดค่ะ ไปเป็นบริษัทจำกัดนะคะอ่าบริษัทจำกัดเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีผู้จัดตั้งตั้งแต่เจ็ดคนขึ้นไปค่ะอ่ามากกว่า ประเภทห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ ธุรกิจประเภทนี้เนี่ยจะต้องเข้าชื่อการจดทะเบียนหนังสือ บริก บริกสนธินะคะ คือหนังสือที่แสดงวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งบริษัทนะคะ ต้องจดทะเบียนหนังสือประเภทนี้เนี่ยด้วยความสมัครใจนะคะ มีการแบ่งเงินทุนออกเป็นหุ้นนะคะ ซึ่งมีมูลค่าหุ้นเท่าๆกันค่ะ ซึ่งผู้ถือหุ้นนะคะ จะรับผิดชอบจำกัดเพียงไม่เกินจำนวนเงินที่ตนยังส่งใช้ไม่ครบนะคะ ตามมูลค่าของหุ้นที่ตัวเองถืออยู่นะคะ ข้อดีของธุรกิจนี้คือมีความมั่นคงทางการเงินสูงค่ะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของธุรกิจก็สามารถดำเนินไปได้นะคะ อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ มันจะไม่เหมือนธุรกิจที่เป็นกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะ ถ้าสมมติว่าธุรกิจประเภทกิจการเจ้าของคนเดียวเนี่ย เจ้าของเสียชีวิตนะคะ ร้านธุรกิจของตัวเองก็จะล้มหายตายจากไปด้วยนะคะ ส่วนประเภทบริษัทเนี่ย เราถือหุ้นหลายคนใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราล้มเนี่ย เราไม่มี เราล้มละลายแล้วธุรกิจก็ยังจะไปต่อได้นะคะ เพราะว่าเรามีหุ้นส่วนหลายคนนะคะ อย่างเช่นที่คุณจะยกตัวอย่างนะคะกรณีผู้ถือหุ้นเสียชีวิตล้มละลาย หรือศาลสั่งให้เป็นผู้ไร้ความสามารถธุรกิจไม่ต้องเลิกล้มกิจการนะคะ ผู้ถือหุ้นสามารถขายหรือโอนหุ้นให้กับผู้อื่นได้ค่ะ แต่มีข้อเสียคือขั้นตอนในการจัดตั้งในยุ่งยากนะคะ มีข้อจำกัดในด้านกฎหมายมาก สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการบริหารงานนะคะ รักษาความลับของธุรกิจได้ยาก และขาดความภักดีของผู้บริหารงาน ซึ่งมักว่าจ้างมาจากภายนอกค่ะ ต่อไปนะคะเป็นประเภทสหกรณ์ค่ะ สหกรณ์เนี่ยจะเป็นธุรกิจที่จัดตั้งขึ้นด้วยบุคคลตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไปค่ะ ร่วมเข้าชื่อกันด้วยความสมัครใจดำเนินการโดยยึดหลักประชาธิปไตยนะคะ เพื่อดำเนินธุรกิจหรือบริการและช่วยเหลือสมาชิกนะคะ เพื่อหรือแก้ไขปัญหาพ่อค้าคนกลางค่ะ ประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทที่ห้าค่ะ รัฐวิสาหกิจ รัฐวิสาหกิจเป็นธุรกิจที่จัดตั้งขึ้นด้วยทุนทั้งหมดของรัฐบาลนะคะ หรือว่ารัฐบาลเนี่ยมีทุนร่วมด้วยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้อดีคือช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นนะคะ เพราะเป็นแหล่งรายได้ของรัฐนะคะ และยังช่วยควบคุมสินค้าบางชนิดที่มีความจำเป็นต่อส่วนรวมนะคะ เพื่อป้องกันการขาดแคลนในยามจำเป็นนะคะ เช่นยารักษาโรคค่ะ การผลิตกระแสไฟฟ้า น้ำประปา และช่วยเหลือเอกชนในด้านการป้องกันการผูกขาดสินค้าด้วยนะคะ ทำให้ประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ทำให้ประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ แต่มีข้อเสียคือภาคเอกชนจะหมดโอกาสที่จะลงทุนเพียงผู้เดียวนะคะ ทำให้ทำงานไม่คล่องตัวเนื่องจากเป็นองค์กรของรัฐบาลค่ะ ค่ะ เป็นไงคะ เนื้อหาในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เนื้อหาในวันนี้นะคะจะมีอยู่ในหนังสือนะคะ นักเรียนตั้งแต่หน้าที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ จนถึงหน้าที่ แปดสิบสี่ นักเรียนสามารถเปิดดูหนังสือเป็นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ครูมีการบ้านค่ะ เป็นให้นักเรียนวิเคราะห์นะคะ แบ่งประเภทธุรกิจโดยแบ่งตามกิจกรรมการดำเนินงานนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกลงในตารางนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างชื่อธุรกิจมาและให้นักเรียนติ๊กถูกลงในตารางนะคะ ว่าธุรกิจประเภทนั้นเนี่ยอยู่ในธุรกิจประเภทอะไรระหว่างการผลิตการพาณิชย์การให้บริการนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าวันนี้มีข้อมูลหรือว่าพูดติดขัดประการใดนะคะ คุณครูขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ